สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ กับช่อง Kabtan Channel วันนี้จะกินตำทะเลปลาหมึกกุ้งนะคะ แล้วก็มีไก่ทอด ผักสดค่ะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ลวกเส้นมาม่าไว้ด้วย มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ อ้าวกัปตันบอกเพื่อนๆพูดดังๆลูก
สวัสดีครับผมช่อง Kabtan Channel วันนี้มากินข้าวครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Kabtan Channel กินส้มตำกันค่ะทุกคน มาค่ะเริ่มเลย อืมไม่รอช้าแล้วทุกคน วันนี้ออกตลาดไปซื้อกุ้งปลาหมึก ไปสายแล้วนะทุกคน คนเยอะมากวันนี้ ปีใหม่เนาะ อืม นึกอยาก อืม ทุกคน มีปลาหมึกด้วย กัปตันเอาปลาหมึกไหม
เอา
ใส่กุ้งปลาหมึกนะคะ นี่ทุกคน อืม
อืม
ทำการลวกให้มันสุกใช่ไหมยาย แล้วก็ตำเป็นไงลูกชาย ก็มีปีกไก่ทอดน้ำปลา ทอดแป้งกรอบๆเนาะ อืม โอ้ย อร่อยไหมครับตัน
โอ้ย
อืมทุกคน ตำใส่มะกอก หอมหอมมะกอก มะกอกนาใช่ไหมยาย
กองพันปี
มะกอกพันปี <laughs> แม่บอกว่ามะกอกพันปี อืม มะผัก มันไม่มีขนมจีนทุกคนก็เลยลวกมาม่า อ่ะจานเสิร์ฟจานเลยลูก ลวกเส้นมาม่า กินกับ กินกับอันนี้นะคะ กินกับส้มตำ เดี๋ยวจะทำการคุยเลยทุกคน
อืม มา
อืม
เอาน้อยๆที่ลูกเช็คดึง
เอาไม่น้อย
ดึงให้ขาดเลย
แม่ น้ำส้มตำตาแรก
วางไว้เลย
วางในจานที่เดี๋ยวเปื้อนมือ
วางจานจะเปื้อนมือ อืม มันจะเผ็ดนี่ทุกคน ตำ
เอาปลาหมึก
กุ้ง
หมึก
มีกุ้งด้วยนะคะ
หมึก
ตักอะไรลูก อืมกับตอนชอบปลาหมึก ใช่ไหม
อืม
อุ้ยเดี๋ยวเข้า นั่งกงนั่งหันหน้ามา
อืม ไม่
เดี๋ยวหก มาเข้ามาในในทุกคน ชีสซาร์รสชาติแซ่บนัว
แม่ถึงไม่
อืม
อืม
อร่อยไหม
อืม
เผ็ด
อย่างนี้เนี่ย
นี่ทุกคน เริ่ม ได้โคตรเยอะ หมึกตัวหนึ่ง กุ้ง ห้าสิบบาท โอ้ ปลาหมึก นานๆกินก็อร่อยเนาะ เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆปีใหม่นี้กินอะไรกันบ้าง แต่ที่ไม่น่าพลาดในทุกบ้านก็คือส้มตำเนาะ อืม ปีกไก่ทอดน้ำปลา ใส่น้ำปลาใส่ปรุงรสกับน้ำปลา ซอสนะทุกคน อืมก็อร่อย อร่อยไหม อร่อยไหมลูก อืมทุกคน คือมันดีมาก รสชาติคือ แซ่บ คุณยายก็น้ำลายไหลค่ะ
เอามือจับกับเปื้อนมือ
ได้เท่าไหร่แล้วแม่
ตามองไม่เห็นเลย
นี่ทุกคน ปลาหมึก วันนี้ใช้เป็นหมึกหอม อืม จะบอกว่ามันอร่อยมาก อืม อืม มะกอก็ขึ้นได้ลูกขึ้นเลย
แม่กินกุ้ง
อืม
แม่กินเส้นไหม
เอาเลย เอาเลย
เจ็ดละ เอากัน
อ่ะกับตำแบบเพื่อนก่อนลูก มองกล้อง
ก็ฝากไว้ตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะใครที่ต้องนั่นแม่วันนี้ขอตัวก่อน ไว้ครับบ๊ายบาย
ค่ะทุกคนก็ขอให้กินข้าวกันให้อร่อยอร่อยในช่วงวันปีใหม่นะคะสำหรับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ปีหน้า ก็ถ่ายคลิปตลอดทุกคน บ๊ายบาย แล้วให้คุณแม่อวยพรให้ทุกคนด้วยนะคะ นี่เลยจ้า นี่ทุกคน ขอให้มีความสุขในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะอ้าว
อืม
คุณแม่อวยพรให้ เอฟ ซีของเราหน่อย
อืม อืมขอให้โชคดีตลอดปี
มองมองกล้อง
ทำ เอฟซีรวย
โชคดีตลอดปีใหม่
ค่ะ นี่คือคำอวยพรจากแม่เรานะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ อ่า บ๊ายบา
ไม่ไป
ย